ข้าวทองสวัสดีค่ะ พบกับเมนูพิเศษส่งท้ายเดือน กับเมนูเปียกข้าวเหนียวเงาะหวานกะทิงาดำค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการคั่วงาดำค่ะ เมื่องาสุกจะส่งกลิ่นหอมนำไปปั่นให้ละเอียดได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวขาวตราข้าวทอง 250 กรัมล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ประมาณ 2-3 ครั้ง จากนั้นนำกระทะตั้งเตาไฟกลางนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปเลย ตามด้วยข้าวเหนียวขาวที่ล้างเตรียมไว้ค่ะ ใส่ใบเตย 2-3 ใบค่ะ ใช้พายางคนอย่างต่อเนื่องประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อข้าวเหนียวเริ่มสุก เราก็ตักใบเตยออกจ้า เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลทราย ดอกเกลือ แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ เติมน้ำอัญชันเพื่อจะได้สีฟ้าที่สวยสดใสค่ะ คนให้เข้ากันดี สีสวยน่าทานไหมคะ ตามด้วยเงาะที่เราควานเม็ดออกแล้วใส่แบบจุกๆไปเลยจ้า ใครเคยทำข้าวเหนียวเปียกเงาะทานกันบ้าง ถ้าใครเคยทำอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดบ้างนะคะ กระทะตั้งเตาไฟกลางค่ะ เติมกะทิลงไปเลย แต่งรสด้วยดอกเกลือค่ะ ใส่ใบเตยประมาณ 4 ใบ เคี่ยวกะทิสักครู่นะคะ พอให้กะทิเขาข้น แล้วก็เติมงาดำคั่วปั่นละเอียดค่ะ คนให้เข้ากัน เพียงเท่านี้เราก็จะได้กะทิงาดำแบบหอมหอม ตักเปียกข้าวเหนียวเงาะหวานใส่ลงในถ้วย ราดกันแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะ ขอเพิ่มความหอมด้วยการโรยงาดำแบบจุกๆ ละมุนทุกคำยิ่งเติมงาดำคั่วยิ่งอร่อย ผลิตภัณฑ์ข้าวทองช็อปออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ข้าวทอง สวัสดีค่ะ